สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้พี่ยาย่าทำไข่เจียวแล้วก็ผัดวุ้นเส้นใส่ผักนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ แต่ว่ามีพริกเยอะมากเลยค่ะ พี่ยาย่าใส่พริกป่นค่ะ กิ๊บมีพริกป่น ใส่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ยาย่าจะใส่อีกนะคะเพื่อนๆ เผ็ด เผ็ดก็ นี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆกินด้วยกันนะคะ เผ็ดสะใจค่ะเพื่อนๆ มีไข่แล้วก็มีผักด้วย กินข้าวกับพริกป่นค่ะ นี่ค่ะ พริกของไทยคนไทยค่ะ ทำเองคั่วเองมันก็จะเผ็ดแล้วก็หอม ถ้ากินไม่สุภาพก็ขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยเด้อ วันนี้ไปเที่ยวทะเลมาค่ะ ผมก็ยังไม่แห้งก็เลยมัดไว้เลยทำอาหารแล้วก็กินเลยค่ะวันนี้ มันเผ็ดสะใจจริง อร่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ยาย่าขอลองอีกช้อน ว่ามันจะกินได้ไหม นี่ค่ะ One, two, three. ความเผ็ดมันกำลังค่ะ ความเผ็ดมันกำลังวิ่งขึ้นสมองค่ะ มันก็จะลงมาข้างล่างค่ะ ลงลิ้นปาก มันก็จะเริ่มชานะคะเพื่อนๆ เราต้องกินให้หมดนะคะ เผ็ดค่ะ โอ้ พี่ยาย่าจะไม่ตัดต่อนะคะ น้ำมูกกำลังมา น้ำตากำลังจะไหล หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พี่ยาย่าค่ะ ทาง YouTube ยาย่าพากินแซ่บนะคะ พากินเที่ยวนะ ทาง TikTok ก็พี่ยาย่าช็อป TikTok ช็อปนะคะ แล้วก็ยาย่าพาทำกินเที่ยวนะคะ ทาง Facebook ก็พี่ยาย่า Thanarinda นะคะ อินสตาแกรมก็มีนะคะเพื่อนๆ ขอฝากด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ